สวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
นวันนี้บันนี่กับชายเกิลมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วโอ้ย
ใช่ หลังจากห่างหายกันไปหลายวันใช่ไหมบันนี่
น่านาดีชายเกิลไปไหนมาหรอ
บันนี่ไปไหนมา
โอ้ยฉันท้องเสียปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดในห้องน้ำ
อื
แล้วคราวนี้ไม่รู้ใครขังฉันไว้ในห้องน้ำฉันก็เลยออกไม่ได้
ม โอ้ยน่าสงสารจังเลยดมอึตัวเองเนี่ย
ดมอื้อตัวเองเหม็นเหม็นแหมชายเกิลนี่เธอก็ยอกหยอกฉันอุ้ยข้างหลังนี่ตัวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> โอ้นั่นดิ้เห็นเขาบอกว่า
โอ ยได้ข่าวว่า Trevor Henderson ตัวใหม่เข้ามาอีก5ตัวแน่โอ้ยวันนี้เราจะพามาให้น้องๆได้เจอกับ
ใช่ดูดิ
Trevor Henderson ตัวใหม่นั่นเองแต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะแต่ว่าบันนี่มีข่าวจะมาแจ้งทุกคนด้วยถ้าหากน้องๆคนไหนมาคอมเมนต์และกดไลค์ใต้คลิปในเดือนนั้นๆบันนี่กับชายเกิลจะทำการสุ่มหนึ่งผู้โชคดีขึ้นมาและจะได้รับทุนการศึกษาในเดือนนั้นไปเลย 1,000 บาทนั่นเองโอ้ยถ้าใครอยากได้ทุนการศึกษา 1,000 บาทก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้บันนี่จะพาทุกคนไปดู Trevor Henderson กันเลย โอ
โอ้ยบันนี่ดูดิ
้ย
อันนี้มันตัวจิ๋วจิ๋วว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราลองไล่ดูแต่ละตัวก่อนที่ชายเกิลว่าทำไม
โอ้ย โอ้
ตัว Trevor Henderson ที่เขาเอามาลงอัปเดตใหม่เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างโอ้โห
โอ้ยบันนี่ดูดิดิยังกับกล่องนมเลยอะข้างบนเนี้ย
โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตัวนี้เนี่ยผีเปรตกล่องนมเหรอ
เอ้ยฉันว่าใช่แน่เลยอะตัวสูงมือยางใหญ่อะ
โอ้โหแต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อ
แถมหัวเป็นกล่องนม
Milk Walker Ambassador นะชายเกิลแปลว่า
เฮ้ยมันคือกล่องนมเดินได้
เอกอัครราชทูตกล่องนมเดินได้
<laughs>
<laughs> เอ๊ะท่านทูตกล่องนมเดินได้
อันนี้ว่าแต่มันจะเป็นทูตจริงๆใช่ไหมอะ
ใช่มันจับมือกันแล้วชายเกิลส่วนไอตัวนี้นี่คือตัว
เฮ้ย
No Helmet ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่แค่ไม่มีหมวกกันน็อกก็คือไม่มีกล่องนม
อ๋อกล่องนมนี้เป็นหมวกกันน็อกเหรอเนี่ยเฮ้อ
ใช่ ก็เลยกลายเป็นเปรตไม่มีหัวกล่องนม
เฮ้ยแต่ว่ามันดูน่ากลัวดูดิพอมันเหลือแค่หัวอย่างเงี้ย
โอ้โหน่ากลัวมากเราไม่รู้ว่ามันจะทำร้ายเรายังไงนะเนี่ยค่อยไปดูในตอนที่เราทำ คลิปละครละกันนะทุกคนนะ
อืมอืมอืม
วิว่าแต่
ไปดูตัวต่อไปกันไหม
เราอยากใช่ไปดูต่อไปดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาปล่อยให้มันเดินดูว่ามันเดินยังไงอะไรอย่างนี้นะ
โอเค
อุ้ยไอตัวเล็กนี้ต่อดีกว่าตัวเล็กนี้อย่างกับลิงจักจักเลยเนี่ย
<laughs> ลิงจักจักแปลว่ารักจริงๆนะเปล่า
หน่อยมันชื่อตัวอะไรเนี่ย nurpo nurpo
nurpo
โอ้ย
เจ้าจิ๋วแบบน่ารักจังเลยอะ
แต่ได้ข่าวว่าตัวนี้โหดมากเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้ยเห็นชายเกิลบอกชัด <laughs> ชายเกิล
ตัวจิ๋วแค่นี้เอง
ก็เธอลองเล่นแล้วเมื่อกี้ มันตบทีเดียวตายเลยดูน่ารักอย่างนี้แต่ว่าโอ้ยเล็กพริกขี้หนูจริงๆเลยเผ็ดมาก
<laughs>
โอ้ยแล้วตัวต่อมานี่คือตัวอะไรเนี่ย
แต่มันเป็นแมงมุม
ตัวฮักเกอร์ ตัวฮักเกอร์ที่มีตัวชักใยอยู่ด้วย
เฮ้ยเนี่ยเหรอ อันนี้คือตัวฮักเกอร์
ใช
ตัว่ชักใหญ่ก็เป็นแมงมุมตัวนี้
ใช่แมงมุมชักใย
โหยดูดิ มีตาตั้ง6ตาบันนี่
โอ้ยแล้วไอ้ตัวนี้คืออะไรเนี่ยคือมันแบบมันไปจับใครมาแล้วมันก็ปล่อยใยมาพันตัวหรือเปล่า
เฮ้ยฉันว่าใช่แน่เลยอะ
โอ้ยดูดิโอ้ยตัวนี้ก็น่ากลัวแต่ว่าบันนี่ยังไม่เคยลองให้มันเดินดูเดี๋ยวให้น้องๆกับบันนี่ได้เห็นพร้อมกันเลยว่ามันจะเดินยังไงตัวนี้คือตัวที่ไม่มีใยตัว
โอเค
Void Hacker Void
อันนี้มันก็เป็นแค่แมงมุมเฉยๆก่อนจะปล่อยใยแน่เลยอะ
ใช่ อุ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยตัวนี้น่ารักมากหน้าตาจิ้มลิ้มเชียวมันคือ
เป็นเจ้าหมี
โยโย่ชื่อโยโย่ใช่
เจ้าโยโย่ใส่ชุดลายดอกไม้ด้วยคิ้วคิ้ว
ใช่คิ้วๆแต่ไม่คิ้วนะเนี่ยชายเกิลฉันให้ดูอะไรดูนะ
ดูอะไรหรอ
นี่
ว้า
นี่เห็นอะไรหรือเปล่า
ย
ขนาดตัวนี้ตัวเป็นมิตรนะเนี่ย
อุ้ย ไหนฉันแอบไปดูข้างหลังนี้มันซ่อนมีดไว้ข้างหลังเปล่า
มันซ่อนไว้ในผ้าห่มมันซ่อนในผ้าคลุมชายเกิล
เฮ้ย โห
อุ้ยมันมีตัว killer ด้วยนะตัวนี้คือตัวโหดดูนะชายเกิล ร่า
เอ้ย
ร่าร่า
โห ดูดิเลือดเต็มเลยอะแสดงว่ามันต้องไปจัดการใครมาแล้วแน่เลยอะตัวเนี้ย
โอ้ย ใช่ โอ้ยแล้วตาก็ไม่มีด้วยตาดำทมิฬเลย้
โอ ย
โอ้ยเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปแสดงละครนะน่าจะสนุกน่าดูเลยใครอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะ
ใช่แล้วทุกคน
แล้วตัวสุดท้ายคือตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่างกับผีเปรตเลยอะตัวใหญ่ใหญ่
มันคือตัว The Novus House Guest Nervous แปลว่าอะไรใช่ก็ Nervous
Nervous ประหม่าหรือเปล่า
แปลว่าการประมาใช่ House Guest ก็คือแขกที่ประมาเฮ้ยแสดงว่าตัวนี้คือขี้อาย
เอ้ยอารมณ์ว่ามันแบบ ใช่
ตัวขี้อายนี่เอง
ฉันว่ามันแบบ มาบ้านคนอื่นแล้วมันก็แบบเขินๆน่ะประมาณนั้น
หรอ มันคือเปรตขี้อายละกันแต่ว่าคือไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกยังไงใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะ โอเคตอนนี้เราก็แนะนำกันทุกตัวละครกันหมดแล้วต่อไปเราก็จะมาดูกันว่ามันวิ่งแล้วว่ามันไล่ตบเราเนี่ยจะมีลักษณะยังไงใครอยากดูแล้วไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลยจ้า
ชายเกิลตัวแรกเราจะตัวอะไรออกมาก่อนดีเนี่ย
เราเอาเจ้าจิ๋วออกมาเลยไหม ตัวเล็กๆเล็กที่สุดเลย
ได้ ชื่อเนอโปชื่อเนอโปใช่ปะมันชื่อ nurpo นี่ไงดูมันเดินดิ
เอ้ยเจ้า nurpo
โอ้ยเดินดองแดงดองแดงเชียวโยกซ้ายโยกขวาเชียว
เฮ้ย โอ้ยเดิน น่ารักเชียวอ่ะโอ้ยขามันยังกระถ่วงงอกเลยบันนี่ดูดิ
<laughs> ฟันหล่อด้วยแจ็คเกิล
เอ้ยฟันหล่อด้วยเหรอ
โอ้ย แจ็คเกิลฉันว่าเรามาเล่นวิ่งไล่จับกับ nurpo ดีกว่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใครโดน nurpo จับก่อนแพ้นะ
โอเค
1 2 3ไปเฮ้ยมันไม่สนใจเราอะแจ็คเกิล
เจ้า nurpo มันไม่ได้ยินเราหรือเปล่าอ่ะ
ตัวนี้ มันโหดจริงหรือเปล่าลองยิงมันดูดิแจ็คเกิล
ไอ้ฉันถอยมาก่อนละกันเธอยิงมันสิ
ยิง
เจ้า nurpo
ยิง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 เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเราอะแจ็คเกิล
เจ้า nurpo เอ๊ะ ไหน ว้า
อ้ายเอาแล้ววิ่งแล้วไล่แล้วเฮ้ยมันวิ่งช้า
ย ตัวมันเล็กไงบันนี่ดูดิ
ว้ายมันวิ่งมาหาฉันแล้วชายเกิล
เฮ้ย
เราลองให้มันตบดูไหมว่า damage จะเท่าไหร่ว้า
ว้ายทีเดียวจริงๆด้วยฉันบอกแล้วบันนี
ชายเกิลเธอลองให้มันตบดูดิทีเดียวจริงเปล่าโอ้
่ โอ้ย
แม่เจ้าอุ้ยพลังเขารุนแรงจริงเลยอะเนี่ยมันที่มาของคำว่าเล็กพริกขี้หนูใช่ไหมเนี่ยชายเกิลฉันอยากรู้ว่าถ้าเลือดเธอ200แล้วตัว nurpo จะตบเธอทีเดียวตายไหมอะ
ลองดูก็ได้
ชายเกิลฉันยืนหลังเธอนะมันมาไป
เฮ้ยฉันว่าเจ้า nurpo มันไม่ทำร้ายใครก่อนน่ะ
นี่ไงฉันยิงเรียกแล้ว
เอ
เอาไงเอาไง้
ย เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่า
เอ้ย
มันตบไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าประมาณ80 90 100ประมาณนั้นเนาะชายเกิลเนาะ
ใช่
โอ้ยฉันวิ่งแค่ดูฉันวิ่งถอยหลังมันยังตามฉันไม่ทันเลย
โหย มันเป็นเจ้าจิ๋วตัวเล็ก
เจ้าจิ๋ว
เฮ้ย
ไม่ทันหรอก เฮ้ยชายเกิลต่อไปเอาตัวอะไรมาดีอะ The Hugger ไหมไอตัวแมงมุมอะ
เอาทางชักใยแล้วก็ไม่ชักใยเลยไหม
นี่ตัวชักใหญ่
แล้วก็ตัวไม่ชักใย
ตัวไว้ไม่ชักใหญ่เฮ้ยดูมันวิ่งกันดิโอ้ยแล้ว
ขามันยาวๆเนาะบันนี่
ใช่แล้วดูไอตัวนี้ดิ ดูดิดูดิมันโดน
โอ้ย
<laughs> ตลกอ่ะ
บันนี่มันโดนห้อยไปตลอดทางเอ๊ะแล้วทำไมมันลงน้ำนั่นล่ะ
สดชื่นไงไปกินน้ำชายเกิลเธอไม่รู้เหรอชายเกิลตัวนู้นนิ่งมากเลยเนี่ยตัวไม่ชักใยเนี่ยตัวไว้เนี่ยดูดิ
ฉันว่ามันคงไม่มีแรงแน่เลยอ่ะมันยังไม่ได้กินอะไรอ่ะบันนี่
เหรออยากให้มันกินใช่ไหมอ่ะให้มันกินเลยดีกว่า
ว้ายตัวนี้ทำไมมันเดินไวจังอ่ะโอ้ยขามันยาวมากอะบันนี่
<laughs> ว้ายชายเกิลเธอโดนมันไล่ว้า
อุ้ย ว้ายทำไมบันนี่เธอไม่โดนโอ้ยมันกินฉันแล
ยว้ายฉันก็โดนฉันโดนตัวชักใยชายเกิลฉันโดนตัวชักใย
้ว เฮ้ยบันนี่
เอ้ย เฮ้ยพอมันกินแล้วมันก็ชักใยแสดงว่าไอ้ตัวไม่ชักใยพอกินแล้วมันจะชักใย
เอ๊ะ
<laughs> เริ่มงงเฮ้ยชายเกิลเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าตัวไม่ชักใยอ่ะถ้าเกิดว่ามันกินเราอ่ะมันจะชักใยขึ้นมาทันทีเลย
ใช่แล้ว
มันจะพันแบบมันจะพัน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 เราแล้วมันก็จะกินเรา
แสดงว่า ไอตัวที่มันชักใยอยู่อ่ะ มันก็คือเรานั่นเองเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเพื่อเป็นการไม่ให้ความคิดเราผิดใช่ไหมชายเกิลเอ๊ยยังไง
เราจะต้องทำอะไรเหรอ
เราจะต้องเสกมันขึ้นมาแล้วดูที่เวลามันกินเรามันจะชักใยจริงหรือเปล่านั่นไงกินแล้วอุ้ยมันพันใย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจริงด้วยอะบันนี่
อุ้ยมันชักใยจริงด้วยชายเกิล
นั่นคือบันนี่ใช่ไหมเนี่ยบันนี่เธอไกลว้ายว้าย
ใช่แล้วชายเกิล มาอยู่เป็นเพื่อนฉันเลยชายเกิล หูยชายเกิลคราวนี้เรามาดูตัว The Nervous House Guest กันดีกว่าโอ้ยชายขี้อาย
เจ้าเป็ด
เปรตขี้อายใช่ไหมเนี่ยดูตามันดีตาโบเชียวเลย
<laughs> มันเป็นเป็ดขี้อาย แต่มันไม่มีปากกับบันนี่เธอดูดิหรือว่ามันเป็นปากเท่ารูเข็ม
โอ้ย ปากมันอาจจะเล็ก ใช่ปากมันจะเล็กเท่ารูเข็มก็ได้เราอาจจะไม่เห็นมันก็ได้ชายเกิล
อืม
โอ้ย
เอ้ยแต่บันนี่ทำไมมันลอยอ่ะ
นั่นนะดิมันอาจจะยังไม่เดินก็ได้ชายเกิลเดี๋ยวลองปล่อยมันเดินดูนะ โอ้ยพอเดินก็ยังลอยอยู่นะ
เฮ้ย
ดูดิมันดองแดงดองแดงใช่มันเดินมันปีนตึกได้ไหมเนี่ย
<laughs> ฉันว่ามันปีนไม่ได้ดูดิ เห็นปะเห็นปะ
น่าจะปีนไม่ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไล่เราอะชายเกิลมันจะวิ่งยังไงเนี่ย
เอ้ยให้มันไล่เธอนะให้มันไล่เธอ
อ้าวโอ้ยดูมันวิ่งดิ้
โอ ยมันวิ่งไวมากเลยอะ
อ้าวเจ๊เจ๊เก้า โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยบันนี้เมื่อกี้มันกระโดดอะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน warp เฮ้ยมันกระโดดได้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยชายเกิล
อยู่ดีๆมันก็กระโดดมาหาฉันเลยอ้ะ
โอ ยน่ากลัวมาก ชายเกิล
โอ้ย
เฮ้ยชายเกิลเธอเห็นเปล่าเมื่อกี้มันเดินได้มันกระโดดได้มัน warp ได้ด้วยนะ
ใช่มันสุดยอดไปเลยอะบันนี่
โอ้ยตัวนี้เราจะเอาไปเล่นอะไรดีเนี่ยเราจะแสดงละครอะไรดีตัวนี้
น้องๆอยากให้เราแสดงอะไรคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยนะ
ใช่คอมเมนต์บอกด้วยเลยเนี่ยจะได้รู้ว่าจะเอาไปแสดงอะไรดีไหนลองให้มันไล่เราใหม่ดิอุ้ย
เอ้ย <laughs> อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันปีนตึกได้นี่ชายเกิล
เฮ้ยมันปีนอากาศอะบันนี
ไหนเธอบอกมันปีนไม่ได้ไงเมื่อกี้โอ้โหมันขึ้นไปข้างบนแล้วโอ้ยอะไรกันเนี่ย
่ โห
อะไรกันเนี่ย
มันจะไปไหนอะ
โอ้ยมันจะไปดาวอังคารบ๊ายบาย
<laughs> ไปดาวพลูโตเลยแหละฉันว่าไปไกลขนาดเนี้ย
โอ้ยดูดิ โอ้ยชายเกิลมันจะไปไหนเนี่ย โอ้ยออกนอกอวกาศแล้วมั้ง ยิง RPG ไป
เอ้ย
ยิง RPG ไป
โอ้ยมันวับ
อ้าว มันหายไปแล้วโอ้ยชายเกิลมันอยู่ข้างล่าง
หายไปเลยอะ เฮ้ยมันไล่เธอเมื่อกี้เธอไปยิงมันนะโอ้ย
ชายเกิลเธอยิงฉันทำไมเนี่ย
เฮ้ยเธอยิงฉันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
มันทำร้ายฉันฉันไม่ได้ยิงอะไรเลย
ไอ้กระสุนเมื่อกี้นะเฮ่้ย
ใช โอ้ยคราวนี้เรามาดูตัวกล่องนมดีกว่าท่านทูตหัวกล่องนม <laughs> เปรตหัวกล่องนม แล้วใครเป็นคนวาดมันวาดหน้าตามันเนี่ย
เจ้ากล้องนม <laughs>
ชายเกิลเธอไปวาดหรือเปล่า
ฉันไม่ได้วาดนะ
คือไอตัวกล่องนมนี้มันโตมาได้ยังไงเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเราไม่รู้นะเนี่ย โอ้ย
ฉันก็ไม่รู้ที่มาของมันเลยอะ
ใช่แล้วไอตัวที่ no helmet อ่ะไม่มีหมวกกันน็อกอ่ะกล่องนมที่ไม่มีกล่องนม
เอ๊ะกล่องนมที่ไม่มีกล่องนม
นี่ อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันดูเหมือนปวดหัวปวดหัว
เฮ้ยนั่นนะดิแล้วว่าแต่สองตัวนี้ต่างกันยังไงเนี่ย หรือมันจะทำร้ายเราหรือเปล่าเนี่ยชายเกิล
ฉันดูจากท่ามาแล้วมันต้องทำลายแน่เลยอะ
โอ้ยฉันดูแล้วน่าจะทำร้ายทั้งสองตัวชัวร์เลยไหนลองปล่อยมันวิ่งดูดิ
โอ้โห
นั่นไงชายเกิลตัวที่ไม่มีหัวกล่องนมมันจะวิ่งไวกว่า
โอ้ยมันเดินไวจังเลยอะโอ้
ใช่โอ้โห
ยมันตีฉันทีเดียวตายเลยอะบันนี่
โอ้โหมันตบตรงนู้นแต่มาโดนฉันตรงนี้ด้วยชายเกิลอุ้ยเราเห็นแล้วว่าข้อแตกต่างมันต่างกันยังไงอะโอ้โหเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่าไอตัวที่มันไม่ใส่กล่องนมอะมันเดินไวมากเลยแล้วคราวนี้ damage มันทำรุนแรงมากด้วยนะแต่
ตบทีเดียวคือตายสองเลยอะ
ใช่แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวหัวกล่องนมเนี่ยตบเราแล้ว damage แรงแค่ไหนนะตอนนี้เรามาดูกันว่ามันจะวิ่งไวแค่ไหนกันก่อนดีกว่าปล่อยมันมาเลย1 2 3โอ้โหมันวิ่งไวมากดูดิโอ้โห
โอ้
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย
โห
โอ้ยคราวนี้เราจะมาดูกันว่าไอตัวหัวกล่องนมเนี่ยเวลามันตีเราเนี่ย มันจะทำ damage ยังไงนะเนี่ย
เดินช้าขนาดนี้ฉันว่ามันต้องอ่อนกว่าเมื่อกี้แน่เลยอะอุ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้ฉัน
มันตบแบบพรึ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 บเจ๊เก้าเธอเห็นป่ะพรึบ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 
มองไม่ทันเลยอะไหนไหนเธอ
นี่ มาดูใกล้ๆดูมันตบดู
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ ยน่ากลัวนะเดินช้าแต่ว่าตบแบบ รัวๆตัวนี้ก็อาจจะไปเล่นได้สนุกแน่นอนเลย
โอ้ นี่บันนี่ ฉันว่าถ้าฉันเจอเจ้าหมีตัวเนี้ยข้างนอกอะฉันคิดว่ามันไม่มีพิษมีภัยแน่เลยอะ เอ๊ะ ไม่มีเสียงตอบรับจากบันนี่ เธอทำอะไรอะ
เนียนไงเนียนเนียนเป็นโยโย่อะ
โอ้ยไม่ได้เหมือนเลย
โอ้ยก็หูมีเหมือนกันดูดิจมูกก็มีคล้ายๆกัน
แต่เธอหูยาวๆนะ
โอ้ยแต่ว่าตัวนี้น่ากลัวมากไอตัวตาดำเนี่ยโยโย่ killer เนี่ย
โอ้ เจ้าตัวเนี้ยถ้าฉันเจอข้างนอกฉันคงไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ
อุ้ยว่าแต่มันต่างกันยังไงเนี่ยสองตัวนี้เราลองให้มันเดินดูไหม
ก็ดีนะ
โอ้ย
โห ขนาดมันเดินแล้วยังไม่เห็นมีดที่มันถือเลยอ่ะ
ใช่เราลองให้มันวิ่งไล่เราเลยไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก็ดีเรามารวมกันก่อนนะ
ไชเกิล ให้มันวิ่งไล่เราดีกว่า โอ้ยมันกระโดดได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมันนี่มันวาร์ป
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โหตัวที่ไม่ใช่ killer มันก็ไล่เราด้วยไชเกิล
เฮ้ยมันวิ่งไล่เธอใหญ่เลยอะ
โอ้ยน่ากลัวมากโอ้ยมัน warp ไปตัว killer มัน warp ได้ไชเกิล
เฮ้ยบันนี่เธอหนีเธอหนีเธอหนีให้ทัน
ช่วยด้วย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 
เฮ้ยมันลุมเธอแล้วมันรวมพลังกัน
ฉันยอมแล
เอ้้
ว
ย
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่ของ Trevor Henderson ถ้าใครอยากดูว่าชายเกิลกับบันนี่จะเอาตัวละครพวกนี้มาแสดงละครอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับอย่าลืมติดตามในคลิปวิดีโอหน้าด้วยและสำหรับวันนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าถ้าใครเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของบันนี่และชายเกิลในคลิปไหนก็ได้ในเดือนนั้นๆเนี่ยเราจะทำการสุ่มผู้โชคดีและได้รับทุนการศึกษา 1,000 บาททุกคนเลยนะครับไม่ใช่ทุกคนสิ 1 รางวัลนั่นเองใช่แต่มีโอกาสได้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อน
ใช่แล้วได้หนึ่งคน บายบาย
บ๊ายบาย วู้
โอ้
อ่ะ
ย โอ้ย